วิธีมีเสน่ห์ แม้แต่เพื่อนสนิทก็ยังต้องหลงรักครับ กฎของการทำให้คนต้องรู้สึกสนิทกับคุณมากขึ้น10 เท่า จงจำไว้ว่าถ้าคนยังไม่รู้สึกสนิทกับคุณ เขาจะไม่เห็นเสน่ห์ของคุณ ถ้าคนไม่รู้สึกว่าสนิทกับคุณ เขาจะไม่อินกับคุณ ถ้าคนไม่รู้สึกว่าสนิทกับคุณ เขาจะยังไม่ชอบคุณ ถ้าเขาไม่รู้สึกว่าเขาสนิทกับคุณ เขายังจะไม่โอเคในตัวของคุณ หรืออีกคำที่เราเรียกคือคุณยังไม่ได้ทำให้อีกฝ่ายมีความ trusting ครับ มีความ trust คือเกิดความชอบเชื่อและเชื่องในความเป็นคุณครับ คนมันเลยยังตั้งกำแพง การทำให้คนรู้สึกว่าสนิทกับคุณทันที คือการที่เราเนี่ยแซงบอกความลับเป็นระยะระยะครับ เวลาที่เราแซงบอกความลับกับอีกฝ่าย มันมีเหตุผลทางจิตวิทยาว่าอีกฝ่ายหรือแฟนเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาคือคนเดียวที่ถูกเลือก และเขาจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนมีความพิเศษ และในขณะเดียวกันเขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนพิเศษทันทีครับ สมองของเขาเนี่ยจะผูกความสัมพันธ์แน่นขึ้นกับคุณทันทีครับ ยิ่งเป็นเรื่องที่คนอื่นยังไม่รู้ เขาจะเกิดความรู้สึกว่าเราคือทีมเดียวกัน แล้วความรู้สึกสนิทหรือผูกพันกับคุณจะยิ่งแรงมากขึ้นครับ เช่น เชื่อไหมคนนั้นน่ะเคยมาชอบฉันด้วย แต่อย่าบอกใครนะ อีกฝ่ายจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นคนพิเศษสำหรับคุณ และเขารู้สึกว่าคุณก็เป็นคนพิเศษสำหรับเขา เพราะมันมีความลับร่วมกัน ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรัก ราคาเต็มของคอร์สนี้เนี่ย 8,900 บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้อยู่ที่ 990 บาทครับ ใครสนใจก็capture คลิปนี้แจ้งแอดมินได้ที่ LINE แอดได้เลยครับ